สูตรเด็ด ปุ๋ยหมักชีวภาพทำเอง ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เกษตรพอเพียงยั่งยืน ความยาว สิบ บวกนาที เพลง intro ประมาณ สิบ วินาที เสียงผู้ดำเนินรายการ เสียงสดใสกระตือรือร้น สวัสดีครับค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ ชื่อพอดแคสต์ที่จะมามอบความรู้และแรงบันดาลใจในการทำเกษตรแบบยั่งยืน วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ มาฝากกัน เกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับเกษตรกร นั่นก็คือ ปุ๋ย แต่ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีที่เราคุ้นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง ปุ๋ยหมักชีวภาพ สูตรเด็ดทำเองได้ง่ายๆ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต แถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ฟังแล้วน่าสนใจใช่ไหมครับคะ ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าไปฟังกันเลย หัวข้อที่ หนึ่ง ทำไมต้องปุ๋ยหมักชีวภาพ ประมาณ สอง นาที ผู้ดำเนินรายการ ก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงสูตรเด็ดปุ๋ยหมักชีวภาพ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเราถึงควรหันมาใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพกันนะครับ ปุ๋ยเคมี versus ปุ๋ยหมักชีวภาพ ปุ๋ยเคมีให้ธาตุอาหารที่จำเป็นแก่พืชได้อย่างรวดเร็ว แต่การใช้ในระยะยาวอาจส่งผลเสียต่อดิน ทำให้ดินเสื่อมโทรม ขาดความหลากหลายของจุลินทรีย์ และอาจก่อให้เกิดมลพิษต่อแหล่งน้ำได้ ในขณะที่ปุ๋ยหมักชีวภาพ ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดิน เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ และส่งเสริมการทำงานของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืช ประโยชน์มากมายของปุ๋ยหมักชีวภาพ นอกจากจะช่วยบำรุงดินและพืชแล้ว ปุ๋ยหมักชีวภาพยังมีประโยชน์อีกมากมาย เช่น ลดต้นทุน เพราะเราสามารถใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาทำปุ๋ยได้เอง เพิ่มผลผลิต ดินที่มีคุณภาพจะส่งผลให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรง ให้ผลผลิตที่สูงและมีคุณภาพดี เกษตรพอเพียง การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ส่งเสริมการพึ่งพาตนเอง ลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอก และสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยั่งยืน ปุ๋ยหมักชีวภาพเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศ และสร้างความยั่งยืนให้กับการเกษตร หัวข้อที่ สอง สูตรเด็ด ปุ๋ยหมักชีวภาพทำเอง ประมาณ สี่ นาที ผู้ดำเนินรายการ ตอนนี้มาถึงหัวใจสำคัญของวันนี้ นั่นก็คือ สูตรเด็ด ปุ๋ยหมักชีวภาพทำเองได้ง่าย ๆ ครับค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรพื้นฐานที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ และวัตถุดิบที่มี วัตถุดิบ เศษพืช เช่น ใบไม้ กิ่งไม้ ฟางข้าว หญ้าแห้ง ผักตบชวา สับให้มีขนาดเล็ก ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มูลสัตว์ เช่น มูลวัว มูลไก่ มูลหมู ถ้ามี ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยคอก ถ้ามี ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ดินร่วน ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์รำข้าว ประมาณ ห้าเป เปอร์เซ็นต์กากน้ำตาลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์หรือน้ำตาลทรายแดงละลายน้ำ น้ำ วิธีทำ หนึ่ง เตรียมพื้นที่ เลือกพื้นที่ที่ร่มรื่น อากาศถ่ายเทสะดวก สอง ผสมวัตถุดิบ นำเศษพืช มูลสัตว์ ปุ๋ยคอก ดินร่วน และรำข้าว มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน สาม ละลายกากน้ำตาล ละลายกากน้ำตาลในน้ำ อัตราส่วน หนึ่งต่อสิบ สี่ รดน้ำ ค่อยๆ รดน้ำกากน้ำตาลลงบนกองวัตถุดิบ คลุกเคล้าให้ความชื้นพอเหมาะ คือเมื่อกำแล้วมีน้ำซึมออกมาเล็กน้อย ห้า ทำกองปุ๋ย กองวัตถุดิบให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม หรือวงกลม ขนาดตามความเหมาะสม หก คลุมกองปุ๋ย คลุมกองปุ๋ยด้วยผ้ากระสอบ หรือวัสดุอื่น ๆ ที่ระบายอากาศได้ดี เจ็ด กลับกองปุ๋ย กลับกองปุ๋ยทุก ๆ เจ็ดถึงสิบ วัน เพื่อให้อากาศถ่ายเท และเร่งกระบวนการย่อยสลาย แปด ระยะเวลา ปุ๋ยหมักจะพร้อมใช้งานภายใน สองถึงสาม เดือน สังเกตจากสีที่คล้ำลง เนื้อละเอียดและไม่มีกลิ่นเหม็น ผู้ดำเนินรายการ เคล็ดลับเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับค่ะสำหรับใครที่ต้องการเร่งกระบวนการหมักให้เร็วขึ้น สามารถเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปในกองปุ๋ยได้ จะช่วยให้ปุ๋ยหมักมีคุณภาพดียิ่งขึ้นครับค่ะ หัวข้อที่ สาม การนำปุ๋ยหมักชีวภาพไปใช้ประมาณ สอง นาที ผู้ดำเนินรายการ หลังจากที่เราได้ปุ๋ยหมักชีวภาพคุณภาพดีแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้าง รองก้นหลุม ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพรองก้นหลุมก่อนปลูกพืช ช่วยให้รากพืชได้รับสารอาหารตั้งแต่เริ่มต้น ใส่รอบโคนต้น ใส่ปุ๋ยหมักชีวภาพรอบโคนต้นพืชเป็นระยะระยะ เพื่อบำรุงดินและให้ธาตุอาหารแก่พืช ทำน้ำหมักชีวภาพ นำปุ๋ยหมักชีวภาพไปแช่ในน้ำ แล้วนำน้ำที่ได้ไปรดพืช เป็นการให้ปุ๋ยทางใบอีกทางหนึ่ง ปรับปรุงดิน นำปุ๋ยหมักชีวภาพไปผสมกับดินในแปลงปลูก เพื่อปรับปรุงโครงสร้างดินให้ร่วนซุย และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ ผู้ดำเนินรายการ ปริมาณการใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพขึ้นอยู่กับชนิดของพืช และสภาพของดิน ควรสังเกตการเจริญเติบโตของพืช และปรับปริมาณการใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมนะครับค่ะ หัวข้อที่ สี่ สรุปและฝากข้อคิด ประมาณ สอง นาที ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราได้เรียนรู้กันไปแล้วถึงสูตรเด็ด ปุ๋ยหมักชีวภาพทำเอง ที่ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และส่งเสริมเกษตรพอเพียงอย่างยั่งยืน การทำปุ๋ยหมักชีวภาพอาจต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ ค่ะ ผม ดิฉัน หวังว่าข้อมูลที่ได้นำเสนอในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังทุกท่าน และเป็นแรงบันดาลใจให้หันมาทำเกษตรแบบยั่งยืนกันมากขึ้นนะครับ อย่าลืมว่าการดูแลดินก็เหมือนกับการดูแลชีวิต ดินดี พืชก็งาม ชีวิตก็มีความสุข คำแนะนำเพิ่มเติม ควรมีเสียงประกอบที่เหมาะสม เช่น เสียงธรรมชาติ เสียงอุปกรณ์การเกษตร เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟัง สามารถเชิญเกษตรกรผู้มีประสบการณ์ในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ มาเป็นแขกรับเชิญ เพื่อแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ ควรมีการอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของเนื้อหา
ควรมีการโปรโมทพอดแคสต์ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น โซเชียลมีเดีย เพื่อให้เข้าถึงผู้ฟังได้มากขึ้น ควรมีการตอบคำถามจากผู้ฟัง เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟัง หวังว่าสคริปต์นี้จะเป็นประโยชน์นะครับ สามารถนำไปปรับปรุงและเพิ่มเติมรายละเอียดได้ตามความเหมาะสมครับ